เพื่อนๆคนไหนต้องการรองเท้าไก่ชนนะครับ ใส่เพื่อป้องกันนอ ป้องกันอุ้งเท้าถลอกนะครับ สนใจรองเท้าไก่ชนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ราคาย่อมเยาเพียงคู่ละ ยี่สิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็นานเลยหลายวันเลยไม่ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะ ก็ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามกัน ก่อนเลยเนาะเพราะว่าบางคนก็ถามกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาตอบให้เพื่อนๆฟังกัน ก็ถ้าเป็นบางคำถามที่ผมเคยตอบไปแล้วนะ ผมจะไม่ตอบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามที่ผมไม่เคยยังไม่เคยตอบก็มาตอบ หรือว่าอาจจะตอบไปแล้วแต่จำไม่ได้ก็มาตอบใหม่แล้วกัน เอาตามนี้แล้วกันเนาะ ก็ มีคนถามผมมาว่า อ่าพี่ถ้าเกิดในกรณีที่เราเล่นนอกเนาะ แล้วพวกบอกว่าต่อตามเชิง หรือว่าเล่นตามเชิง ประมาณนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า อ่าในสนามเนี่ยตัวไหนจะเป็นต่อก็ช่างตามเชิงหมายความว่าเขาจะเล่นตัวที่เป็นต่อนะครับ ก็อธิบายกันสั้นๆประมาณนี้ว่าเขาจะเล่น ตามตัวที่เป็นต่อก็คือเขาจะเล่นตัวต่อนั่นแหละเอาง่ายๆแต่เขาไม่กล้าเอ่ยต่อ เพราะว่าเขากลัวเราไม่เล่นกับเขาเขาก็เลยบอกตามเชิงตามเชิงต่อตามเชิง ต่อตามเชิงหรือเล่นตามเชิงประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาจะเล่นตัวต่อนั่นแหละนะครับ ส่วน อีกคำถามหนึ่ง ถามมาว่า ในสนามจริง มันไม่ง่ายอย่างที่ผมสาธิตหรอก มันก็แล้วแต่เรานะต้องพูดไว้ก่อนว่ามันก็แล้วแต่ ไก่เราไก่เราหรือไก่ตัวที่เราเล่นหรือซุ้มที่เราเล่นนะครับ อย่างสมมุติว่า ล่าสุดเนี้ยที่ผมเอาไปชนมาเนาะ ก็จะเล่าให้ฟัง ก็ผมได้ไปชนไก่ที่สนามเอ็มลิสซิ่งของกำแพงเพชรเนาะจังหวัดกำแพงเพชร ก็เป็นสนามระดับจังหวัดนะครับ ก็เราก็ไปชนที่นั่นก็ ชนที่อ่า สี่หมื่นสี่ นะครับ ก็ปล่อยหางไปเราเป็นซุ้มหน้าใหม่มาจากอ่าบ้านนอกแล้วกันเอาง่ายๆมาจาก แถบโซนนอกๆเนาะนอกเมือง พอเรามาตีในเมืองเนี่ยเขาไม่รู้จักเรา นะครับเขาไม่รู้จักเราเนาะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไอ้ซุ้มเนี่ย มันไม่อ่าเขาไม่คุ้นหน้าเขาก็ไม่กลัว ปล่อยหางไปปั๊บ เวทไก่เนี่ยพอๆกันนะเวทไก่พอๆกัน ก็เอางี้ไปชมก่อนได้มีคลิปอยู่หน้าเฟซนะครับ ก็เวทไก่พอๆกัน ปล่อยหางไปปุ๊บ เขาเห็นเราหน้าใหม่ เขาเป็นหน้าเก่าประจำอยู่แล้ว เขาไล่ต่อมาเลย สามสอง ปล่อยหางไปก็ต่อ สามสอง สามสอง เสร็จ ปล่อยหางไป อีกพักหนึ่ง เจ็ดสี่ ปล่อยหางไปอีกพักหนึ่ง ได้อยู่ประมาณเกือบสัก สิบ นาที เขาต่อ สองหนึ่ง เลย ทั้งๆที่พม่าเจอพม่ามันขว้างกันอยู่เลย ขว้างกันอยู่ พอทีนี้เขาไล่ต่อ สองหนึ่ง เลย เราก็ลองดิ ลองอย่างเดียวเลย เพราะเราหน้าใหม่ เราหน้าใหม่ แล้วก็หน้าเสือเราไม่ได้แข็งอย่างเขา เขาหน้าเสือดีเนาะ ก็คู่ต่อสู้เรามาจากสามเงา เขื่อนภูมิพลทางนู้นน่ะ ก็จังหวัดตากแล้วกัน จะได้รู้ว่าเออมาจากไหน เขาหน้าเสือแข็งเขาไล่ต่อมาเลยครับ สาม สอง เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เราลองทุกช็อตเลย ทั้งๆที่ไก่มันสูสีอยู่ แล้วก็ตีไปอีกพักหนึ่ง เขาไล่ต่อถึง สาม ถึง สี่ นะครับ ถึง สี่ เลย พอต่อ ห้า ปุ๊บ เราก็ลอง เราก็ยังลองอยู่ แต่ว่าช็อตที่ สาม ที่ สี่ เนี่ย เขาแค่ต่อมา แต่เขาไม่เล่นละ คือต่อมาเราติดไปเขาไม่เอา ก็บอกไม่เอา เพราะว่าไงรู้ไหม ไก่เราตีด้วย ลองด้วยอ่ะ ราคาดีมาก ตีเขาด้วย ลองด้วย ผลปรากฏว่าหมดอันแรก ถ้าสมมุติว่าหน้าเสือแข็งเท่ากันเนี่ย เราน่าจะเป็นต่อเขาอยู่ประมาณ สามหนึ่ง แต่เขาดันเอาตัวเขาต่อเราอะ สองหนึ่ง อันนี้คือการการเจอซุ้มใหญ่เนาะ แล้วก็หน้าเสือเขาแข็ง ก็จะประมาณนี้ ก็ราคาก็สวยงามประมาณนี้ พออันสองเข้ามา เขาก็ยังไล่ต่อสอง ต่อสองอยู่ ต่อไปพักเดียว เพราะว่าเราลองด้วยตีด้วย อ่า เราลองด้วยตีด้วยนะ พักเดียวอ่ะ ผ่านห้าทีไปปั๊บ ห้าทีของอันสองไปปั๊บเนี่ย เรามาเริ่มราคามาตื้นมาตื้นมาตื้น หมดอันสอง เราเป็นต่ออยู่ห้าหนึ่ง เขาดันไม่ให้ไหลนะ ไม่ให้ไหลไปถึงสิบหรือมากกว่านั้น เขาดันอยู่ที่ห้าหนึ่งหกหนึ่ง เราก็เล่นง่ายดิ ออกตัวเลย โยนออกตัวไป แล้วก็มาเล่น อ่า เล่นราคาเลิกอีก ก็ผลปรากฏว่า ยังไงเราก็กินสามทางครับ วันนั้น ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้เนาะว่า ราคาต่อรองเล่นได้จริง ต้องเข้าไก่ให้ถูกตัว การเข้าไก่เราต้องมอง คืออย่างน้อยๆเนี่ย เราต้องมีความรู้เรื่องไก่ก่อน อ่านสรีระโง่เฮงไก่ให้เป็นก่อน แล้วพอเห็นตีปุ๊บเนี่ย บางทีเราอย่าไปเล่นตามเซียนเขาครับ อย่าเล่น อย่าไปเล่น ไม่ให้เล่นตามเซียน อย่าไปเล่นตามหน้าเสือของ เอ่อ ของไก่คู่นั้นๆ บางทีมันไม่ได้เป็นต่อหรอก สายตาเรามองเห็นแล้วตัวไหนเป็นต่อเป็นรองอ่ะ ต่อมาแล้วก็ลองไปดิ ไก่นะไก่เลี้ยงมาตีเอาเงินนะมันเลี้ยงมาดีทั้งคู่แหละไม่มีไม่มีใครเลี้ยงมาไม่ดีหรอกครับ ก็ดูเอาเล่นเอาแล้วกัน ส่วนอีกคำถามหนึ่งจะเป็นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงคอร์ส จะสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวันไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาไปเปรียบแล้วมันไม่ได้คู่จะทำยังไงพี่จะเลี้ยงต่อยังไงดีหรือว่าจะเอาไปทำอะไรต่อ หลักๆเลยนะถ้าผมเลี้ยงคอร์สไปแล้วไปชนแล้วไม่ได้คู่ อาทิตย์เนี้ยสมมุติว่าผมไปเปรียบไก่วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้คู่เลยสักสองวันเลย เสร็จกลับมากลับมาบ้านวันจันทร์เช้านวม อ่านวมนะ นวมเนี่ยของเราตัวเราเนี่ยจะปล่อยปากส่วนไอ้ไก่นวมเราเนี่ย จะอ่าจะอันนี้จะคุมปากให้มันเตะ นวมอันหนึ่งอันหนึ่งเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็เลี้ยงสบายๆเลี้ยงสบายๆนะที่นี้ก็คือว่า อ่าเช็ดน้ำตากแดดออกกำลังนิดๆหน่อยๆให้มันก็พอแล้วก็อาทิตย์หน้า ก็ไปเปรียบใหม่ แต่ถ้าอาทิตย์หน้า ยังไม่ได้อีก ก็ ผมแนะนำว่า นวมอีกก็ได้นวมอีกสักเที่ยวหนึ่งสำหรับสูตรผมนะนวมอีกสักเที่ยวหนึ่งแล้วไปอาทิตย์ถัดไป ถ้ายังไม่ได้อีกทีนี้ หยุดให้หยุดให้หยุดนะแล้วก็ฉะหน้า เตะฉะหน้า ใหม่ พอเตะฉะหน้าใหม่เสร็จแล้วก็มาเริ่มเลี้ยงใหม่แล้วก็ค่อยเอาไปตีเอาตัง ระหว่างที่นวมอยู่เนี่ยยากำลังเนี่ยให้ป้อนด้วยนะแต่ว่าอย่าไปป้อนอ่าเยอะให้ป้อนป้อนเป็นประมาณว่าสองวันทีสองวันทีแล้วกัน เพราะว่าตัวไก่มันสมบูรณ์เต็มที่แล้วเราแค่นวมให้มันอ่าคือ ให้มันได้คลายกล้ามเนื้อบ้างให้ได้ยืดเส้นยืดสายบ้างแค่นั้นเองแล้วก็เช็คฟอร์มมันเฉยๆนะครับหรือว่าใครจะเลี้ยงสูตรอื่นก็ได้นะก็คือคุณไม่ได้คู่มาคุณเอากลับมาคุณเอามาทำตัวใหม่เอามาวิ่งกงหนูสักสองวันแล้วก็มาหยุดพักแล้วก็เอาไปตีต่ออย่างนี้ก็ได้ นะครับก็ลองจับจุดดูว่าสูตรคุณเลี้ยงสูตรไหนยังไงแล้วกัน แต่ว่าหลักๆเลยที่เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอามานวมนวมเสร็จแล้วก็เอาไปตีอาทิตย์ถัดไป นะครับ ก็วันนี้ก็มาให้ความรู้ประมาณนี้เนาะว่า อ่าเรื่องแรกก็จะเป็นเล่นตามเชิงคือต่อตามเชิง ก็คือเล่นไอ้ไก่ตัวต่อนั่นแหละตามเชิงอ่ะ ตามเชิงคือใครตัวไหนเป็นต่อก็เล่นตัวนั้นน่ะ ส่วนเรื่องที่สอง เรื่องราคาต่อรองกัน บอกว่าเออมันในสนามจริงมันไม่มีสวยหรูใครมันมีครับไก่ผมสวยหรูทั้งคู่ผมเอาไปตีเนาะ สองเสาติดเลย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปด้วยก็คือมัวแต่ไปทำตัวไก่แล้วก็เอาไปชนก็สองนัดติดถ้ายังไง ก็ กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะ แล้วก็ติดตามที่ Facebook ผม เวลาผมเอาไก่ไปชนผมจะไลฟ์สดให้ทุกคนให้ดูแล้วกัน เอาแบบนี้เนาะเบื้องต้น ส่วนวันนี้เรื่องที่สามที่เราพูดถึงก็คือเรื่องเลี้ยงแล้วไม่ได้คู่จะทำไงก็เราก็บอกไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกัน ใครชอบใจผมติดตามผม แล้วก็รู้สึกว่าเกลียดขี้หน้าก็ได้อะหรือว่าถูกโฉลกก็ตาม ก็เข้ามาติดตามผมได้ที่ Facebook ไก่ชนบรรหารฟาร์ม หรือเพจไก่ชนบรรหารฟาร์มได้นะครับ เวลาผมเอาไก่ไปชนผมก็จะมาไลฟ์สดให้ดู แล้วก็ให้เป็นประสบการณ์นะว่าเออเฮ้ยเวลาไปชนไก่สนามแถวนี้แถวนี้เป็นยังไงบ้าง ประสบการณ์แบบบ้านๆครับบ้านๆผมซุ้มเล็กๆเนาะตีไม่แพงครับก็ไม่เกินแสนเฉยๆประมาณนี้ แต่ถ้ามาท้าผมตีไก่กัน ผมก็เอาง่ายๆเลยเอามาเอากี่อันน่ะตีกินเบียร์ดีกว่า หรือจะตีกินเหล้าขาวก็ได้ หรือกินเหล้าสีก็ได้เอาประมาณนี้แล้วกัน แต่ถ้าจะกินเบียร์ระดับพวกขวดละพันขวดละหมื่นผมไม่เอานะ คือเขาเรียกว่าสารสัมพันธ์กันแล้วกัน ตีกินเบียร์สักสามขวดอย่างเงี้ยได้หกขวดได้ ถ้าเป็นพรรคพวกเดียวกันนะคนรู้จักกัน แต่ถ้าจะไปชนท้าผมว่าเฮ้ยคุณมาตีกับไก่ผมไหมตีข้างละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นผมไม่เอาครับ ไว้เราเวียนกันไปเจอในสนามกันดีกว่า แล้วถ้าผมชอบไก่คุณผมค่อยไปท้าคุณตีแล้วกัน เอาแบบนั้นแล้วกัน โอเคครับ วันนี้ก็ล่ำลาเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงเห็นมีคู่ดังอีกคู่นึงเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ให้ฟังกันวันหลังนะครับสวัสดีครับ